สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีอีกเช่นเคยนะครับอ่าแน่นอนนะครับวันนี้เรามาเจอกันทั้งทีนะครับผมมีล้อใหม่ยางใหม่ชุดโปรโมชั่นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับอ่าที่ใช้รถนาวาร่าอยู่นะครับนาวาร่าอยู่วันนี้มีจัดโปรโมชั่นอ่าด้วยกันทั้งหมดสองชุดนะครับแล้วก็มีล้ออ่าหกรูหนึ่งร้อยสามสิบเก้าทั่วไปนะครับเดี๋ยวตามผมมาดูนะครับว่าจะเด็ด จะราคาเบาขนาดไหนของแถมจบขนาดไหน ราคาถูกขนาดไหนตามมาดูครับอ่าเดี๋ยวชุดแรกนะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับขอเปิดอ่าชุด อ่าตัวนี้เป็นล้อนะครับล้อขอบสิบแปดนิ้วครับอ่าเก้าครึ่งสิบครึ่งครับก็บอกคุณลูกค้าไว้ก่อนนะครับว่าชุดนี้ล้อเป็นล้อมือสองนะครับสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ up เลยนะครับอ่าตัวนี้เป็นล้อไทยนะครับ ที อาร์ เอ็ม Made in Thailand วันนี้จัดโปรโมชั่นนะครับอ่าคู่ยางใหม่ วาย เว ขนาดยาง สองห้าห้า ทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับปี ยี่สิบ นะครับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับยังไงก็ฝากสติกเกอร์ร้านไว้ด้วยนะครับใครที่เจออยู่ก็ บนท้องถนนก็ทักทายกันได้ครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ ก็มาจัดโปรโมชั่นนะครับวันนี้ครับล้อเหมือนใหม่ครับเป็นงานไทย จับรัดยางใหม่อ่ะ วาย เว ชุดนี้จัดโปรโมชั่นครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ ในราคาถูกแล้วยังไม่พอครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับยังมีของแถมอ่าสำหรับคุณลูกค้าที่ดูจากช่องทางแฟนเพจหรือว่า Facebook แฟนเพจนะครับก็จะมีนะครับในส่วนของของแถมอ่าในราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับลูกค้าจบราคานี้ไม่ต้องซื้อของแถมเพิ่มนะครับวิ่งมาที่ร้านใส่ถ่วงให้ฟรีนะครับก็จะมีนะครับครอบเบรกอ่าใส่ให้คู่หน้าหนึ่งคู่พร้อมติดตั้งกันเลยนะฮะหรือว่าจะเป็นในส่วนของน็อตสีนะครับน็อตสีอย่างดีเลยครับน็อตสีนะครับยี่สิบสี่ตัวนะครับสามารถเลือกสีได้เลยนะถ้าลูกค้าไม่ชอบสีนี้เปลี่ยนเป็นสีอื่นได้นะครับนี่แล้วก็สำหรับ รถลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่ใช้รถที่ต้องใช้ปลอกกันสั่นครับทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับก็แถมปลอกกันสั่นให้ด้วยนะครับนี่มาที่นี่แถมครบจบหล่อนะครับย้ำนะครับล้อเป็นล้องานไทยสภาพใหม่มากนะครับสภาพใหม่ล้อกว้าง เก้าจุดห้า สิบจุดห้า สภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ up ครับล้อไทยนะครับเนี่ยชุดนี้มั่นใจได้เลย ที อาร์ เอ็ม Racing ครับ Made in Thailand อ่าชุดนี้ย้ำนะครับจบในราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับโอ้โหโคตรถูกเลยพี่น้องเอ้ยถ้ามีชุดนี้นะครับล้อเบิกใหม่ก็จะมีหมื่นกลางๆครับแต่ราคานี้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทได้ทั้งล้อแล้วก็ยางใหม่ของแถมก็ครบนะครับอ่าตจวเรามีบริการจัดส่งให้ทั่วไทยครับมาที่ร้านครับยินดีรับเทิร์นรับบัตรเครดิตครับอ่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับหนึ่งชุดครับแล้วก็มาดูชุดของนิสสันนะครับ นาวาร่านะครับผมล้อใหม่ยางใหม่แถมแถมแถมโอ้โหเป็นยังไงบ้างครับสำหรับสายเงาอ่ะมาชมชุดแรกเลยดีกว่าอ่ะ เดี๋ยวให้ลูกค้าดูหน่อย อ่าตากล้องว่าล้อใหม่ยางใหม่จริงไหมโอ้โหสภาพแกะกล่องมาเลยครับผมนี่ ล้อตัวที่ผมแนะนำนะตัวนี้เป็นฟาส หก เอ็น นะครับใหม่แกะกล่องเลย เก้าจุดห้าสี่ นิ้วนะใส่นิสสันนาวาร่านะครับหกรูหนึ่งร้อยสิบสี่ครับใส่ได้เลยนะจ๊ะสำหรับสาวกนาวาร่าถามเข้ามากันเยอะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับ มีมาจัดโปรโมชั่นนะครับเพียงสองชุดเท่านั้นนะครับอย่าลืมนะครับสองชุดเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะครับฟาสหกนะครับฟาส หก เอ็น นะครับกว้าง เก้าจุดห้าสี่ ล้อคู่ยาง วาย เว นะครับขนาด สองห้าห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด ยางใหม่ปียี่สิบเอ็ดครับล้อใหม่แกะกล่องครับวันนี้จัดโปรโมชั่นในราคานะครับ สองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับคุณลูกค้าครับ สองหมื่น บาทเท่านั้นล้อใหม่ยางใหม่โคตรถูกอ้าวแล้วมาดูครับ สองหมื่น บาทครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับมีของแถมอีกเช่นเคยนะครับอ่ามีอ่าของแถมนะครับก็จะเป็นครอบเบรกอ่าเลือกสีได้หนึ่งคู่ด้านหน้าพร้อมติดตั้งแล้วก็มีน็อตสีนะครับยี่สิบสี่ตัวแถมให้ฟรีๆเลยยังไม่พอครับยังมีปลอกกันสั่นแถมให้ด้วยครับทุกรุ่นครับผมอ่าไม่ว่าจะเป็นนาวาร่าอีซูซุนิส อ่านิสสันหรือว่าเป็นอ่าฟอร์ดอ่ามาสด้าเรามีปลอกกันสั่นทุกยี่ห้อนะฮะก็ฝากไว้ด้วยครับชุดนี้นะครับจบในราคา สองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ สองหมื่น บาทเท่านั้นมาที่ร้านยินดีรับเทิร์นครับรับบัตรเครดิตทุกธนาคารนะครับ ก็ชุดต่อไปนะครับก็เหมือนกันนะครับต่างกันตรงที่ขอบด้านในนะครับตัวนี้เป็นดำขอบเงานะครับดำขอบเงาส่วนตัวนี้ก็เป็นของนาวาร่าเหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นดำแล้วก็ขอบด้านนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบขอบเงาก็แนะนำชุดนี้เลยครับผมอ่าตัวนี้ เก้าจุดห้าสี่ ล้ออีกเช่นเดียวกันครับก็วันนี้จัดยางให้เป็น วาย เว เช่นเดียวกันครับอ่ามีสองชุดอ่าสองสีให้คุณลูกค้าที่ใช้นาวาร่าเลือกนะครับถ้าไม่ชอบเงาก็มาเป็นดำตัวนี้ครับก็สำหรับใครที่ชอบเงาก็ชุดเมื่อกี้นะครับในราคาเดียวกันนะครับ สองหมื่น บาทเท่านั้นครับแถมครบจบหล่อแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับมาที่นี่ถูกแน่นอนครับผมจัดจ้านในย่านชลบุรีครับฝากไว้ด้วยครับฟาส หก เอ็น นะครับ หกรูหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับคู่ยาง วาย เว สองห้าห้าทับห้าสิบ อ่า อาร์ สิบแปด ปียี่สิบเอ็ดนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ดู รีวิวอยู่นะครับ อยากจะ turn หรือว่าสนใจที่จะ สอบถามราคานะครับ ก็ add มาที่ ไลน์ นะครับ หัวมุมบนด้านขวานะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หก เก้า ห้า สี่ สาม แปด นะครับ พิกัดร้านก็บางทรายอำเภอเมืองชลบุรีนะครับ โทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับ ไม่ซื้อไม่ว่าครับ ขอแค่ลูกค้าโทรมาก็ดีใจแล้วครับ ก็นอกจากล้อยางชุดโปรโมชั่นที่เราจัดแล้วครับ ทางร้านเราก็มีจำหน่ายล้อแม็ก แล้วก็ยางรถยนต์อะไหล่ซิ่งนะครับ ยังไงก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ฝากไว้ด้วยครับ ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยครับ จบ สองหมื่น ชุดโปรโมชั่นครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ